สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง ThaiStyleLife นะคะ และวันนี้ดาพาเพื่อนๆมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ และที่นี่นะคะจะเป็นศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยวเลย และที่สำคัญนะคะก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ จะมาไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะคะ ขอความสำเร็จประสบความสำเร็จขอเรื่องโชคลาภนะคะ การงาน แล้วก็จะมีที่หนึ่งก็คือพระตรีมรตินะคะ ก็จะเรื่องความรักนะคะ วันนี้ฝนตกคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราพาชม เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ วันนี้รถค่อนข้างติดนะคะ ฝนตกกับรถติดนี่มาคู่กัน ตรงนี้นะคะ ก็จะมีพระพรหมด้วยสำหรับคนที่มาแล้วมาจอดรถจะเดินตรงขึ้นไปนะคะ ตรงสุดถนนตรงนี้ก็จะมีพระพรหมนะคะ แล้วก็ตึกเหลืองๆข้างหน้าก็จะเป็น เขาเรียกโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีรถตุ๊กๆอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว และวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชม Bangkok Steed Food ค่ะ ที่เป็นศูนย์รวมอาหารนะคะ ของแบบอาหารปิ้งย่าง อาหารทะเล แล้วก็อาหารต่างๆของสตรีทฟู้ดของไทยเรานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมกัน ร้านแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นขนมขบเคี้ยว พวกปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกที่เขาแบบฉีกๆนะคะ หลายๆอย่าง แล้วก็จะมีทุเรียนแห้ง ทุเรียนทอดนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ มะม่วงนะคะ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่ายังตอนเช้าๆอยู่ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ ถ้าใครอยากมาแบบที่เขาเปิดร้านเต็มๆแล้วก็คือจะช่วงประมาณสักบ่ายๆไปแล้วนะคะ ช่วงนั้นคนก็จะเริ่มเยอะทั้งต่างชาติทั้งนักเรียนนะคะ ก็จะเดินแบบ ขวักไขว่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ของกินก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ เดินผ่านเนี่ยก็คือหอมนะคะ เนื้อทอดหมูทอดนะคะ สับๆเป็น ตั้งๆไว้แบบนี้เลย แล้วก็จะมีลูกชิ้นนะคะ เป็นหม่าล่านะคะ โรยผงหม่าล่า คือความอร่อยนี่ต้องจัดให้ร้านนี้เลยค่ะ และร้านต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับ ของทอดนะคะต่างๆหลายๆอย่างเลยตามรูปนี้เลยค่ะ ก็มีปอเปี๊ยะด้วยปอเปี๊ยะขายดีมากเลยนะคะ เป็นอาหารที่แบบซื้อแล้วนั่งทานที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลยนะคะ กินแบบเต็มๆคำฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ น่าอร่อยทั้งนั้นเลย แล้วกลิ่นก็หอมมาก และร้านต่อไปนะคะก็จะเป็นผลไม้น้ำผลไม้นะคะ ขวดละ 40 3 ขวด100นะคะเพื่อนๆ เป็นผลไม้ที่คั้นแบบสดๆก็มีนะคะ และร้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนึ่งนะคะ ของนึ่งต่างๆ ไม้ละ 10 บาทเองค่ะ ก็จะมีน้ำผลไม้ด้วยนะคะ มีน้ำมะม่วง มีหลายๆอย่างเลยค่ะ ตามรูปนี้เลยนะคะ แล้วร้านนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ก็จะมีซีฟู้ดด้วยนะคะ ตอนนี้เขายังไม่ตั้งแต่ว่าน้ำต้มยำนี่คือสีแดงข้นน่ากินมาก หอมมากเลยค่ะ อันนี้คือเสียดายนะคะเพื่อนๆเรามาถ่ายตอนเช้าๆนะคะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเขาเริ่มตั้งร้านกัน ร้านนี้ก็จะเกี่ยวกับผัดนะคะ กุ้งเผา กุ้งย่าง เสียบไม้ก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็น ปลาหมึกย่างค่ะ พวกน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลยนะคะ บรรยากาศก็จะมีโต๊ะให้นั่งทานด้วย และร้านนี้นะคะก็จะเป็นไก่ย่างส้มตำ ส้มตำร้านนี้บอกเลยว่ารสเด็ดมากๆนะคะ ถ้าช่วงคนเดินเยอะๆนี่คือคนรุมมากเลย เพราะมีตำทะเลตำซีฟู้ดด้วยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นปลาเผากุ้งย่างนะคะ มีหอยแครงด้วย ของกินคือหลากหลายมากเลยนะคะ ขนมจีบ ขนมจีบร้านนี้ก็ลูกใหญ่ๆเต็มคำเลยนะคะ มีเกี๊ยวด้วย มีเกี๊ยวทอด เกี๊ยวนึ่งนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นผลไม้ปั่นนะคะ ตอนที่เขาเริ่มตั้งนี่คือดูคนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ มันก็เลยจะดูแบบบางๆตานิดนึง ร้านนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ก็ปิดไว้เพราะว่าฝนมันสาดเข้ามานะคะ ผลไม้ก็มีหลากหลายมากเลย ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็แบบเผื่อใครเดินมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แบบไม่อยากกินของในห้างออกมาหาอาหารอร่อยๆนะคะ หลากหลายที่อยู่ข้างนอกข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นจัดกิจกรรมเทศกาลสตรีทฟู้ดแบงคอกนะคะ ของกินหลากหลายมากเลย ของอร่อยๆทั้งนั้นอยู่ที่ข้างหน้าห้างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีที่ให้นั่งกินด้วยสะดวกสบายมากเลยนะคะ ร้านนี้ก็ กุ้งเผานะคะ แล้วก็นี่สำคัญนี่เลย หอยเชอรี่นะคะ แบบต้มให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ คืออร่อยมาก จิ้มออกมานะคะ เนื้ออ้วนๆร้านนี้ก็จะเป็นกุ้งทอดนะคะ หลายๆอย่างของทอดต่างๆมาก คือจะใส่เป็นถ้วยโฟมเล็กๆแล้วก็นั่งทาน และนี่ก็น้ำอัดลมนะคะ ก็จะแบบทำเป็นแบบโบราณเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งใส่เกลือแล้วก็ปั่นให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ อุ๊ยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เผื่อใครสนใจจะมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ มาหาของกินอร่อยๆนะคะ ต้องมาที่นี่ได้เลยค่ะ พร้อมมาไหว้พระแล้วก็เดินประตูน้ำแพลตินัมด้วยนะคะ เดินได้แบบสะดวกสบายมาก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ